ร่วม pajonpai โดย กรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่า วัดเมียวยูจิ หรือที่เรียกกันว่าวัดนินจา มีห้องลับมากมายไว้หลบซ่อนนั้น อยู่ในเมืองคานาซาวะนี่เองค่ะ คุณผู้ชมคะ ตัวเมืองคานาซาวะในปัจจุบันเนี้ย คนที่เลือกสร้างเมืองก็คือตระกูลไมเอดะนะคะ ซึ่งเป็นผู้ปกครองแคว้นในยุคแรกๆมาสร้างเมือง เขาเลือกทำเลการสร้างโดยให้เมืองอยู่ตรงกลางระหว่างแม่น้ำสองสาย เหตุผลก็เพราะว่าป้องกันไม่ให้ข้าศึกบุกมาถึงตัวของเจ้าเมืองหรือว่าทำลายเมืองได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างแม่น้ำสองสายนะคะ ก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่ทั้งมีเจ้าเมือง มีซามูไร มีพวก เจ้าขุนมูลนายต่างๆ พวกขุนนาง พวกนักธุรกิจที่ทำการค้าต่างๆ พวกที่รับราชการ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกชาวนาหรือว่าทำการเกษตรจะอยู่นอกเขตของแม่น้ำสองสายออกไปทางด้านนอกค่ะ แล้วที่ระหว่างแม่น้ำสองสายเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีด่านตรวจนี่ในยุคเอโดะนะคะ มีด่านตรวจสำหรับคนที่จะเดินทางเข้าออก หรือสินค้าเข้าออกก็จะต้องมีการตรวจด่านเก็บภาษีอะไรก็ว่าไปนะคะ เพื่อที่จะหารายได้เข้าสู่ในเมืองของตัวเอง และสมัยก่อนเนี่ยเมื่อมีนักธุรกิจทำการค้ากันมากขึ้น นักธุรกิจเขาว่านะคะ จะนิยมเที่ยวหาความสำราญนะคะ ไปฟังเพลง ไปสนทนา แล้วก็ไปเขาเรียกว่าพูดคุยเพื่อผลประโยชน์อะไรนะคะ ระหว่างซามูไรกับนักธุรกิจในอดีตนะคะ เมื่อยุคเอโดะแหล่งที่ชื่อว่าฮิกาชิชายะนะคะ เคยเป็นแหล่งที่อยู่ของพวกนักธุรกิจและพ่อค้า เขาจะมีรั้วเป็นไม้นะคะ ปิดล้อมอาณาจักรเอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะ มีประตูทางเข้าทางออกนะคะ แล้วพวกเหล่าซามูไรเนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างในค่ะ แต่ถ้าซามูไรคนไหนนะคะ อยากจะเข้าไปข้างในไปชมไปกินไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีกฎว่าจะต้องเอาดาบซามูไรเนี่ยเก็บเอาไว้ที่บ้าน ในขณะเดียวกันก็จะต้องเอาผมทรงซามูไรลงให้เหมือนคนปกติธรรมดาด้วยค่ะ ถึงจะเข้าไปเที่ยวได้ค่ะ ในอดีตนะคะ การป้องกันเมืองเนี่ยเขาจะใช้วัดค่ะ เป็นด่านที่อยู่ไกลๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดจะไม่ได้จัดสร้างให้อยู่ในเมือง จะให้อยู่นอกเมืองออกไป และพื้นที่ของคานาซาวะนะคะทางด้านทิศใต้ติดทะเลเพราะฉะนั้นทิศใต้เนี่ยก็จะไม่มีวัดไม่จำเป็นต้องมีส่วนทิศเหนือซึ่งอยู่ทางด้านนี้นะคะก็มีวัดเยอะมากถัดมาก็ทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้อะไรลงมาอย่างเงี้ยก็จะมีวัดล้อมรอบเหตุผลที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเหล่าซามูไรเนี่ยนะคะเขาจะไปใช้วัดเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งในการคอยดูแลว่าจะมีข้าศึกบุกเข้ามาหรือเปล่าถ้ามีใครบุกเข้ามาก็จะต้องเจอด่านแรกด่านซามูไรซึ่งอยู่ตามวัดรอบๆนอกก่อนค่ะอันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้เรามักจะสังเกตแล้วคิดว่าทำไมซามูไรจึงมีความผูกพันกับวัดและเณรน้อยเจ้าปัญญาค่ะ ถนนสายนี้ที่ติ๊กเดินมาเป็นถนนยอดฮิตเลยค่ะของย่านฮิโรชิชยะนะคะก็คือย่านที่เคยเป็นย่านของเกชาในอดีตนะคะแต่ยุคแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นแหล่งการค้าเป็นร้านขายของชำนะคะทำธุรกิจการค้าก็อยู่ในเขตนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยยุคเอโดะยังเป็นบ้านเรือนไม้ชั้นเดียวค่ะแต่ต่อมาในยุคเมจิเนี่ยนะคะก็ต่อเติมขึ้นมาเป็น2ชั้นลักษณะของบ้านนะคะด้านล่างจะเป็นประตูไม้อาจจะเป็นบานเลื่อนหรือเปิดลึกเข้าไปข้างในแล้วแต่ความกว้างและพื้นที่ของบ้านที่จะอำนวยให้ทำค่ะส่วนชั้นล่างเนี่ยนะคะหน้าบ้านจะเป็นไม้ระแนงซี่ๆในแนวตั้งนะคะเพื่อที่จะบังสายตาเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ยากที่จะมองเห็นด้านบนก็เป็นเรือนไม้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาในยุคหลังนะคะย่านนี้ได้ถูกดัดแปลงค่ะให้เป็นย่านของเกชาค่ะเกชาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคุ้นชื่อนะคะว่าอ๋อเกชาก็คือผู้หญิงให้บริการค่ะถูกต้องแต่บริการในที่นี้หมายถึงว่าบริการทางด้านเสียงเพลงการร้องรำศิลปะการแสดงและการพูดคุยให้ความสำราญกับแขกที่มา ภายในร้านนั้นๆนะคะและบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่ใช้ฝึกซ้อมการแสดงของเหล่าบรรดา เกชาทั้งหลายนะคะตั้งแต่อดีตมาเลยค่ะและปัจจุบันก็ยังมีการฝึกซ้อมอยู่ณบ้านหลังนี้ค่ะที่เมืองคานาซาวะนะคะปัจจุบันมีแหล่งเกชาอยู่บริเวณนอกเมืองนะคะจะเป็นแหล่งแหล่งแหล่งและในขณะเดียวกันการทำงานของเกชาในแต่ละแหล่งเนี่ยเขามีหลักและก็มีกฎกติกามารยาทอยู่ว่าไม่รับงานหรือว่าออกไปหางานข้ามถิ่นแต่ละคนอยู่ณแอเรียไหนก็จะต้องทำมาหากินอยู่ในแอเรียของตัวเองค่ะ เขามีการสร้างห้องเอาไว้ มันเป็นห้องเก็บของ แต่เขาใช้ศิลปะการตีทองคำเปลวค่ะ แล้วก็มาปะนะคะ ทั่วห้องเลยนะคะ เป็นทองคำแท้ 100% หรือว่าทองคำ 24K นั่นเองนะคะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในด้วยค่ะ เขามีฝีมือในการปะแบบแนบสนิทไม่มีรอยต่อเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เขียนเอาไว้ว่ากรุณาอย่าจับแล้วก็ไม่ให้เข้าไปข้างในเลยด้วยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ งานแบบนี้ก็เหมือนกับการปิดทองพระพุทธรูปที่บ้านเรานะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าย่านที่มีเกอิชามากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ก็คือย่านกิออนในเมืองเกียวโต แต่ทว่าในแคว้นคากะ หรือว่าเมืองคานาซาวะก็นับว่าเป็นเมืองที่มีเหล่าดอกไม้งามมากเช่นเดียวกัน สัปดาห์หน้าห้ามพลาด ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปนั่งคุยกับเกอิชาตัวจริง พร้อมกับรับประทานขนมหวานสูตรความงามของเกอิชาค่ะ ช่วง A Day's Trip เส้นทาง pajonpai วันนี้ และสำหรับการ pajonpai ในวันนี้ หากคุณผู้ชมต้องการสัมผัสกลิ่นอายยุคเอโดะผ่านร้านค้าโบราณ ก็สามารถนั่งรถบัส แล้วก็ไปลงที่สถานีฮิกาชิชายะ หรือว่านั่งแท็กซี่ไปก็สะดวกค่ะ โอเอซิสสปา สปาสุดหรูในบรรยากาศเขียวขจีกลางใจเมือง